โอ้ โอ้ยแล้วแล้ว โอ้
อะไรตัวก็เอาเสียงลงน้ำเหรอ ครับมาที่นี่ครับ อาการแบบไรครับ
เออเอ้ย โมเมนต์บอสั้นนะครับนี่ เบิกก่อน <laughs> ปาดโถ งับลึกกว่า บ่มีมืออันกวักคือแมคโครนะครับนี่ โอ้ย สิได้บ่ได้ครับมาลุ้นกัน โอ้ ยากครับยากแบบนี้ ตั้งลำไม้ไว้จังได โอ้โห <laughs> ปัจจันครับ เป็นกองทรายครับนั่น มองรถแมคโครเขาเจ้าขึ้น เพราะมีดินแข็งนะครับ แต่แมคโครก็ยังขึ้นยากแล้วครับมองนี่ <laughs> ย้อนจะมีมือ แต่ตัวนี้บ่มีมือครับ มีแต่ขาล้วนๆเลย สั้นโพดครับ โอ้ ปีใหม่ครับจะกลับบ้านแล้ว ของผมก็เป็นเที่ยวสุดท้ายครับ สุดท้ายของปีนี้ครับผม มันขึ้นไล่ไหมครับ ถอยหลังขึ้น หันหลังขึ้นไหม ไล่เดินหน้าอะไรเนาะ <laughs> ไปครับ โอ้ กาเก็บ ของกลับปีใหม่ครับผม หลังปีใหม่จะมาใหม่ หยุดลายมือนะครับ เพราะมีคนนอนเฝ้านะครับก็เลยได้เอากลับบ้านครับ นี่ครับ เบิ่งมันสั้นแห้งครับไหล ประมาณ สามเมตรครับ สำคัญคู่น้องสระต่อไป มันสั้นลงไปเลยนะครับแล้วก็มีไส้ ปืนหนานิดหน่อย บ่ได้วะ <laughs> บ่ได้ครับใส่หัวแล้วว่าซั่น ดับเครื่องละ แมคโครมันมาจอด พูดอยู่ไกลๆพุ่นครับแมคโคร โอ้ยจะได้เมื่อบ่เนาะครับ อันนี้ครับ แถวสุดท้ายครับผม โดดตั้งเทิงอีกขั้นหนึ่ง เดี๋ยวลงอีกขั้นหนึ่งก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยไทยบ่ทันซ้ำ <laughs> เอาแมคโครมาดึงเอาครับ พอดีรถผมแล้วพอดี <laughs> อ๋อได้เมื่อแล้วครับ โอเคแล้ว โคมาดึงพอดีครับ เต็มเมื่อแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวสุดท้ายครับอ๋อ ไปแล้วครับผมกลับบ้านแล้ว นำก้นกันแล้วลืม <laughs> แม่นลืมดอกท้ายพ่ท่านนะครับเอาแมคโครดึง แป๊บเดียวนึงนะครับ แมคโครกอขึ้นหน่อยนึงมาขึ้นเรื่อยนะครับ คิดว่าเพิ่นสี เอารถลงแล้วก็สิแปลงทางใหม่นะก็เลยถอยรถไว้สักวัน <laughs> จะได้ไปถอยเข้าเดียว ดึงก็ขึ้นแล้วนะครับ <laughs> ไปนะครับผม นำกวนกันต้อยๆแล้ว ว้าย คือเปียกสัน บ่ได้มีปัญหาดอกสองคันนี่ <laughs> ส่วนคันทางหลังนี่เต้ ที่ขึ้นได้บ่ ยางดอกรถเปล่านะครับ ครับรถมารับแล้ว เกือบบ่ได้เมื่อนะเจ้าเป็นไง วันนี้เบิร์มาส่งเสาเข็มครับมารับรถอย่างเดียว ไปแล้วครับ ไปแล้วหลังปีใหม่ไปแล้วครับเจอกัน หลังปีใหม่ นะครับ ผมกันสิลงอันนี้ซอยเพื่อนก่อนนะครับ เอาลงฝ่าเมื่อพร้อมกันนะครับผม กับจานต่ำ เฮ็ดเบียกคือเก่านะครับ สุดท้ายแล้วนะครับผม เมื่อก็ที่ได้ล้างรถแล้วมืออื่นพุ่นละอันนี้ก็ที่หอดค่ำนะครับ มืดบ่ได้ล้างนะครับ อื่นเศร้าล่างๆนะครับผม นี่ก็สอง บ่ายสองนะครับลงแล้วขั้นแต่ขั้นนี้แล้วก็จะประมาณบ่ายสามกว่า เมื่ออีกก็ค่ำมืดพอดีนะครับ นะครับมองขึ้นบางยาครับเป็น เป็นสองขัน หนึ่งพัก เป็นนี่แล้วก็คืออีกพักหนึ่งนะครับมองรถจอด เออ อ่อนแดดครับผม แดดแห้ง กำลังขึ้นรถ บ่เห็นครับ ครับผมก็ล้างจอดเรียบร้อยครับมาฮอดเมื่อคืนนี่ ก็มาล้างเมื่อเช้านี่ครับตื่นแต่หกโมงเช้า ล้างรถนะครับจอด ขึ้นกุญแจเรียบร้อยครับก็ รถบรรจันทร์นะครับก็จอดเรียบร้อย ก็ปิดคลิปครับปีนี้ก็ จอดแล้วนะครับเหลือ ปีหน้าสู่มากันไหมนะครับ โอ้ล่างเบิดเมื่อเช้านี่หอดหางหอด ซอกแซก <laughs> ในรถก็เอาลงเบิดทุกอย่างครับทั้งในรถ พวกผ้ามงผ้าม่านเอาลงซักนะครับ แดดก็ฮ้อนก็สิเตรียมตัวเมื่อบ้านครับผมก็ เรียบร้อยครับ <laughs> ปีนี้นะครับสำหรับปีหกหกนะครับก็ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องโอรันทรัคนะครับ ก็ยังมีอีกหลายตอนนะครับที่จะนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับก็ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดตอนใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ด้วยครับผม